ดีที่ไทย อืม คนไทยใจดีมากจริงประมาณสองปีก่อนคอลเลนซื้อขนมปังที่เซเว่นครับแล้วก็กลับบ้านดู Netflix กินขนมแต่ว่าอ๋อกินขนมผิดแล้วติดคอคอติดตรงนี้แล้วตอนนั้นจริงๆหายใจไม่ออกคอลเลนคิดว่าตอนนั้นจะตายถ้าอย่างนี้ต้องโทรใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้โทรตรงไหนดีว่าไม่รู้อ๋อ hospital โทรอย่างไรแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าแล้ววิ่งออกไปครับไปถนนใช่ไหมแต่ว่าไม่มีแท็กซี่เลยตอนนั้นคอลเลนกลัวมากถ้าตายเป็นอย่างไรแต่ว่ารถมาเร็วก็จอดช่วยคอลเลนไปโรงพยาบาลครับอ๋อขอบคุณมากจริงๆคนนี้อ๋อแล้วก็เวลาถึงโรงพยาบาลคอลเลนบอกอ๋อขอไลน์ได้ไหมอยากใจหรืออยากให้เงินเพราะว่าขอบคุณมากแต่ว่าคนนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ไปเลยจริงอ๋อถ้าดูคอลเลนที่ YouTube เวลาช่วยไปโรงพยาบาลบางกอก Hospital ขอบคุณมากครับคอลเลนไม่ใจคนไทยใจดี เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออต้องการทำไมครับ
อะไรนะคะ
เออจะไปกินข้าวต้ม
อ๋อใช่ จะไปกินข้าวต้มเรือนจำค่ะ
ชวนคอลเลน ไปกินข้าวต้มด้วยกันครับ สวัสดีครับ ครับเอาขอโทษครับขอโทษครับ
แม่มุ้ย
ถ้าว่าไม่ใช่เอาเปิดไปร้านร้านอื่นก็แหละ
เออกดไปหนูก็ได้เธอตอนจะบอกมาแล้วอย่างลุย
เออเออวันมี
เออเธอไปตามกลางวัน
อันนี้วัดวัด
มีลิงด้วยนะ
อ่ามีลิงไม่ได้ครับ <laughs> อ่าจริงๆที่พัทลุงมีลิงเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เยอะแล้วค่ะ แต่มีวัดนี้แหละที่มีใช่
อ่าวันนี้อ่าโอเคครับร้านดังปิด
นี่ตอนแรกเหล่าช่วยกัน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านอื่นนะ
อ่าร้านนั้นก็ได้ครับ
โอเค เพื่อนบอกร้านนี้อร่อยกว่า
ร้านนี้โอเคไปลองกินครับ
กล้าติดกวางอัน
โอ้
ใจไปนางมือ
เอาชาร้อนไหม
อ๋อเอาชาเย็นครับอันไหนอร่อยที่สุดครับ
อันนี้อร่อยที่สุด
อ่า อ่านี่เหรอครับ
เอาเอาเป็นข้าวต้มหรือโจ๊ก
อ่าข้าวต้มครับ
เอาข้าวต้ม
อ่าติ่มซำต้องเลือกเอง
ใส่ชาเลยลูกใส่ชาเลย อันนี้ตะกร้าเรียกภาษาใต้เรียกชา
ไม่เข้าใจ
นี่นี่เธอทางนี้ของทอด
อันนี้เหมือนกุ้ง เฮ็ดเฮ็ดด้วยครับ
โอเค
โอ้รสชาติอร่อย จะต้อง รอ
รอนึ่งแป๊บหนึ่ง
อีชาร้อน ปกติที่พัทลุงกินชาร้อนใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนเช้าใช่
ชาร้อนชาเย็น
อ่าต้นเช้าอ่าอ่าแล้วต้นเย็นกินชาเย็น
ชาเย็น ไม่
อ่า
ตอนเช้าก็กินชาเย็นได้
อ่า
แล้วแต่ไง
ไม่ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ว้าวเยอะมาก
ตังค์หมดมัน
ได้เออ
แต่กล้วยหมด ครับ
ร้อนหน่อย
อืม
อร่อยไหม
อืมร้อนจังวะ
อร่อยมากครับ คัลแลนโชคดีมากเวลาถึงหกโมงเช้า คัลแลนคิดอ๋อสองชั่วโมงกว่าต้องทำอะไรรอร้าน มอเตอร์ไซค์เปิดแต่ โชคดี เจ้าคนช่วยแนะนำครับใจดีมากจริงๆขึ้นเรือครับ
แต่เดี๋ยวความมาใกล้กินมาเดี๋ยว ทีนี้
โอ้
ไอ้ตัวหนังตรงไหนไปแป๊บ
โอ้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 
เจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะไม่เจ็บครับโอ้สวยมาก ค่ะตอนนี้เข้าไป อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้โลตัส โอ้ต้องถ่ายรูปที่นี่สวยมาก
นี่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 มอไซค์
อ๋อชอบชอบค่ะ
ฝ่าเว้นแต่เดี๋ยวฝ่าเว้นเนี่ยยกโลแต่เดี๋ยว หนังตึงไหนอะ
นั่งนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
ปวดเจ็บตูดนิดนึง
หรือนี้
เออตรงนี้อ่ะนะ no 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 no
ครับอย่างนี้ อ่าอ่าไม่ใช่หรอก ครับ
no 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 no
อ่าดีดี อ่าดังนี้
เจ็บบ้านไหม
ปวดตูดนิดนึงนะ
จับด้วยเออ
ครับ
เจ็บตูดนิดนึง
ครับ อ๋อตลาดตรงสะพาน ครับ อ่านี่พังใช่ไหมครับ
ยัง
เรียบร้อยแล้วระเบิด
อ่าอ่าโอเค
มีอะไรบ้างไหมนี่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรา
ไอ้ยักษ์แบตเกลียดมึงจังเลยนี่หน้าบ้านมึงครับ
เดี๋ยวรออยู่นี่แป๊บนึงพี่เขาไปเอารถนะ
ครับครับ
นั่งตรงนี้ก่อน
ครับ ไอ้
นั่นไง
สวัสดีครับ
ดูสวัสดีครับยัง เขินเขิน
<laughs> ไอ้ว่าอ๋อจะไปตลาดตลาดชื่ออะไรครับ
ตลาดใต้โหนด
ตลาดใต้โนด อ่าจริงๆวันนี้ช่วยเยอะมากครับครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ
จริงๆขอบคุณครับ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณครับ อ่า จริงๆทุกคนใจดีมากครั้งแรกมาพัทลุงครับ คนเล่นจะไป ตลาดตลาด บามบูครับโกโก้ อันนี้ทำไมพัง <laughs>
อ่ามาจาก
ครับ
Where do you want to go?
โอ้ไปตลาดบามบูครับ ทุกคนช่วยเยอะมาก
ขอบคุณมากครับแถวนี้มีร้านอาหารขนมจีบมีไหมครับ
ขนมจีบเหรอ
ขนมจีบ
จีบครับ
ขนมจีบตรงไหนมีบ้างจ๊ะ อยู่ตรงร้านลิ้มไหมอะจ๊ะ มันน่าจะมีที่เดียว
ใช่ขนมจีบร้านลิ้ม
ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ไปทางศาลหลักเมืองแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ อาจจะมีอ่าโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ คุณค่ะ คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาบอกให้ เดี๋ยวไปส่งก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
อ๋ออ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ซื้อน้ำก่อน
อ่า
อ๋อ
ข
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝนตกด้วยไง
อ่า
อ่าขอบคุณมากค่ะ ทำไมใจดีจัง
เออใช่ ขอโทษขอโทษรู้สึกขอโทษ
อ๋ออ่ะช่วยอ่ะช่วยช่วยช่วย
เยอะเยอะมาก
อ่ะเยอะมาก
จะถามพี่
สวัสดีค่ะอ่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงเขาจะอยากไปร้านขนมจีบ แล้วฝนมันตก เดี๋ยวส่งไปร้านลิ้ม
อ่า อ่าขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อยู่ไหนกันน่ะจีนหรือไต้หวัน
อืม
อ่าเกาหลีค่ะ
อ่า
เกาหลี
ค่ะ
หล่อทั้งสองคนเลยแม่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาจะนั่งรถเขาจะนั่งรถนี้ไปแล้วฝนมันตกหนูบอกเดี๋ยวหนูไปส่งเอง
สวัสดีค่ะ
มีหมูสะเต๊ะด้วยนะ
หมูสับหมูหมูกะเทะ
หมูสัต
หมูหมูหมูสะเต๊ะ
หมูกะเตหมู
อ่าหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
อ่าชื่อยากมากแต่ว่าค่อยกินจำได้อืม
หมูสะเต๊ะ อ๋อ จำจำเร็วจำเร็วเร็วร้านชื่อร้านนิ่ม
ร้านลิ้ม
ร้านนิ่ม
ลาลิม
ร้านนิ่มขนมจีบหมูสะเต๊ะร้านนิ่ม
อ๋อ ต้องจำนะ
อ๋อต้องจำโอเคเออ
ลืมไม่ได้โอเค
ลืมไม่ได้
ต้องจำต้องจำ
อ๋อถ้าลืมสั่งไม่ได้
อ่าเขาเลยไม่มีมือ
ร้านปิด
อ๋อครับ
ปิดปิดเลยครับ
นี่ลิ้ม
อ่า อ่า
อ่าแต่ว่าปิดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ปิด
อ่าไม่ปิด
อ่า
อ่าไปได้
อ๋อ
นี่โอเคเรียบร้อย
อ่า
เร็วอยากคือใส่ถุง
เจ๊เอ็มไปส่งเขาหน่อย
อยากกินไหมครับด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่อยากกินอิ่มแล้วค่ะ
อ่าอ่า
อ่าครับ
ค่ะค่ะ
อ่าวันนี้
วันนี้จริงขอบคุณมาก
ค่ะโชค
ขอบคุณ
ครับ
ดีบ๊ายบ
มากค่ะขอบคุ
ขอบคุณมาก
าย
ณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ หมูสเต็ก
ขนมจีบ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ จริงๆซื้อน้ำที่ไหน อยากกินน้ำ จริง ที่นี่เลเวลห้าค่ะแต่ว่าที่คอลเลนไปไม่ได้เพราะว่าหิวน้ำมากๆแล้วก็อ๋อไม่มีคนเลยไม่ค่อยเจอคน아 죽겠다. Excuse me, do you have something to drink? Can I buy some water? อ่ะขอบคุณค่ะอ่ะจริงๆอ่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะทุกคนอ่ะคอลเลนไม่ใจแล้วคอลเลนเจอคนอ่ะจริงๆขอบคุณค่ะถ้าไม่มีน้ำเปล่านี้คอลเลนคิดต้องลองไปตัวนี้เพราะว่าหิวน้ำมากอ่ะไม่ใจแล้วจริงโอเคคอลเลนไปได้ค่ะอ่ะ
ไปไปด้วยเออเออเหนื่อยมาก
จริง
โอ้ช่วยโอ้อ่าโอ้ได้ไหมโอ้
อ๋อ yes yes
โอ้ลุงได้ไหมครับ
อ่ะได้
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะนี่นี่อ่ะขอบคุณครับ
โอ้
โอ้อ่ะ
อ่าจริงๆโชคดี
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
โอ้
คนจอดคนดีมากจริงๆเออจริงๆคนไทยคิดว่าใจดีมากๆเร็วนาคอแลนด์
โอ้ ไม่ใจเหรอ อ๋อ อ๋อจริงจริง อืม
เมืองนาสงสาร
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อ
อ่ะเพราะว่าพี่จอง
เออ เออ
คุยติ๊กแล้วก็ชุกตีไว้พาแล้วก็มีคนช่วยวันนี้
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ
ว้าสวยมากวิลเลจนี่สวยมากๆอ่ารถรถตรงนู้นตรงนู้น
อ่าใช่
รถดีสวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
แต่คิดว่าคอเลนติ๊กตรงมา
ทำไม
คอเลนทุ่งมือเร็วข้อซอยไว้ตรงมอเตอร์ไซค์เร็วฝนตกอาจจะเปียกมาก
แต่เวลาเรา
อ่า
ทับขี่จับยาก
อ่าใช่
แต่อ๋ออันนี้ดีโอ้
อ่าเก็บตรงนี้เหรอคะ
อ่าอ่าเค้ก โอ้โอ้
โอ้
โอ้ตรงนี้
อ่าขอบคุณมากค่ะ
โอ้
อ่าขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เพื่อนเก็บไว้ให้ค่ะ
อ่า
อ่าครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝนตก
อ่าจริง
อ๋อค่ะโอ้
โอ้
โอ้ดีมาก
อ๋อห่วงนิดหน่อยโอ้ ผม
어, 그럼
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ.